ราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคม ดาวอาทิตย์ย้ายท่านจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานการค้าขายจะร่ำรวยเจรจาค้าคล่องครับ ต่อมาครับดาวพระศุกร์ย้ายนะท่านจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมสูงการเงินหมุนเวียนดีมากคนโสดมีโอกาสพบเจอเนื้อคู่นะครับแล้วก็มีโชคลาภการลงทุนด้วยนะครับ ดาวพระพุธย้ายช่วงปลายเดือนต้องระมัดระวังการสื่อสารกับเพศตรงข้ามในการทำงานครับ คำรับชม คำพยากรณ์เต็มๆเชิญรับชมรับฟังได้เต็มๆได้เลยนะครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านครับ ชุติเดชโหราศาสตร์นะครับพยากรณ์ดวงรายเดือนครับในช่วงนี้นะในเดือนพฤษภาคมเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษนะครับเรียกว่าดวงเดือนมหามงคลนะครับเดือนเรียกว่าวันคล้ายวันเกิดหรือว่าวันประสูติวันตรัสรู้วันปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเรียกว่าเป็นเดือนมงคลนะ เป็นสิ่งสูงสุดในพุทธศาสนานะครับ การบูชาเคารพสักการะสิ่งสูงสุดที่เป็นพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นทางตรงทางลัดนะครับใน การเคารพบูชาปฏิบัติตาม คำสอนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทางลัดรวดเร็วนะครับการพึ่งตนเองเป็นหัวใจของพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ต้องขออนุญาตเชิญชวนแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับให้กับลูกเพจหรือว่าผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมวันที่ 22 เนี่ยวันวิสาขบูชานะครับเป็นวันมหามงคลก็ร่วมกันทำบุญนะครับหัวใจพุทธศาสนาก็ ละเว้นชั่วทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์แล้วก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามแล้วก็ทำบุญกันนะครับผมก็จะทำบุญแล้วก็ คิดถึงผู้ติดตามทุกท่านนะครับแผ่บุญอุทิศส่วนกุศลให้กันนะเป็นกำลังใจให้กัน ต่อไปนะครับ เดือนนี้ก่อนเข้าคำพยากรณ์เนี่ยมีดาวย้ายราศีเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวเราพยากรณ์กันนะครับ ขั้นต้นต้องขอบคุณนะทุกกำลังใจ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ยังมี Super Thanks ให้กำลังใจเป็นค่าน้ำชาให้กับผมด้วยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณงามๆครับแล้วก็ท่านใดที่ ชอบใจกดไลค์ติดตามแล้วก็พบเจอผมตัวจริงได้ที่ไหนนะครับที่ภาคเหนือตอนบนตอนล่างภาคกลางหรือว่าภาคไหนก็แล้วแต่ที่ผมทำงานนะครับก็มีการเดินทางเนาะเพราะทำงานราชการก็อาจจะเดินทางไปหลายที่พบเจอตัวจริงทักทายได้นะครับผม มีของกำนันมีสินน้ำใจให้นะเรียกว่า มีไหลน้ำพีนะครับเป็นเครื่องรางมงคลศักดิ์สิทธิ์ที่ผมก็สะสมแล้วก็ผ่านพิธีมาแล้วนะครับ มี3สีนะครับสีดำนะเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็ความแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภนะครับสีฟ้านะครับเป็นเรื่องของ การเรียนการแข่งขันนะครับเรื่องของหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็ไหลสีเขียวครับเรื่องของโชคลาภการเงินแล้วก็การค้าขายโดยตรงครับหรือว่าจะเรียกทรัพย์ด้วยนะครับพบเจอก็ทักทายได้นะครับผมมีแจกให้นะครับไม่ได้มีจำหน่ายแต่อย่างใดนะครับ ในเดือนนี้ครับในเดือนพฤษภาคมมีดาวย้ายราศีอยู่ 3 ดวงแต่มี 4 ครั้งนะครับ ช่วงต้นเนี่ยวันที่ 7 พฤษภาคมครับดาวพระพุธจรย้ายนะครับย้ายแล้วบางราศีก็มีเรื่องดีๆขึ้นนะครับบางราศีก็มีเรื่องระวังนะครับ ต่อมาวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับย้ายแล้วก็ตำแหน่งใหม่อาจจะอ่อนกำลังลงนิดหนึ่งแต่ยังมีเรื่องดีๆสำหรับหลายราศีนะครับ ต่อมา 21 พฤษภาคมครับ ช่วงนี้ดาวพระศุกร์ย้ายแล้วเป็นเรื่องดีมากๆนะครับเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีดาวเข้มแข็งสมบูรณ์ครับทุกราศีมีเรื่องดีๆแต่แต่ละเรื่องไม่เหมือนกันเดี๋ยวรอฟังพยากรณ์นะครับแล้วก็ปลายเดือนครับ 25 พฤษภาคมดาวพระพุธย้ายอีกครั้งมาตรฐานปกตินะครับแต่มีบางราศีมีเรื่องดีๆอยู่แล้วก็บางราศีมีเรื่องต้อง ย้ำเตือนเฝ้าระวังนะครับเดี๋ยวเราไปพยากรณ์สำหรับแต่ละลัคนาราศีเชิญรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ลัคนาราศีพิจิกครับหรือท่านใดที่ไม่ทราบ ลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจนดูที่ช่วงวันเกิดนะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณครับก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีพิจิกครับพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาววาสนาท่านเองครับคือดาวพระอังคารตัวแทนดาวคือเลข 3 ครับพิมพ์เลข 3 รัวๆ 9 ตัวครับเลข 9 คือดาวบุญใหญ่ดาวพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภให้กับท่านเองครับและท่านต้องการพรสิ่งใดอันประเสริฐนั้นขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับขอให้ทุกท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความรักและดวงโชคลาภครับ ดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกมีดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนาซึ่งตลอดเดือนนี้นะครับยังมาตรฐานเดิมแล้วก็ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับอยู่ที่เรือนปุตตะ กำลังเป็นจุลจักรถือว่าดีนะครับดาวมีความพิเศษดาวมีกำลังมากนะครับ วาสนาเนี่ยมองเรื่องของสุขภาพร่างกายครับพระอังคารเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะครับช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์ดีขึ้นฟื้นขึ้นนะครับรู้สึกว่ามีแรงมีความกระปรี้กระเปร่าท่านใดที่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยก่อนหน้านี้นะรักษาไม่หายสักทีนะเรื้อรังเป็นไม่มากแต่ไม่หายนะแนะนำให้ตลอดทั้งเดือนครับ รักษาอย่างจริงจังพบแพทย์พบหมอครับจะรักษาแล้วหายได้เร็วถูกกับโรคถูกกับดวงถูกกับวิชาโหราศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็ดาวประกอบเรื่องของวาสนาการใช้ชีวิตโดยรวมครับ ดาวพระศุกร์ครับเจริญวินาศนะครับอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับดาวมาอ่อนกำลังความวินาศได้ไปอยู่กับอรินะ ความหมายแรกเลยเนี่ยท่านจะมีเกณฑ์สุขภาพร่างกายดีขึ้นนะครับรวมถึง งานยากๆคุณจะสามารถทำได้ก่อนหน้านี้ติดขัดล่าช้าทำได้หรือว่าใครที่มีปัญหาใครที่คิด อาฆาตพยาบาทคุณเขาจะแพ้ภัยแพ้พ่ายตนเองนะครับหรือว่าคู่กรณีนะจะแพ้คุณคุณมีดวงชะตาพิเศษนะดวงของผู้ชนะดวงไพรีพินาศการแข่งขัน คัดเลือกอะไรแล้วแต่นะคุณจะเป็นผู้ชนะได้รับการคัดเลือก หรือว่าโอกาสเรื่องของความก้าวหน้านะครับ แล้วก็ดาวพระพุธครับเจ้าเรือนมรณะนะครับอย่าเพิ่งตกใจเช่นเดียวกันนะครับวันสัปดาห์แรกนะ1ถึง7พฤษภาคมนะอ่อนกำลังเรียกว่าดาว เสียนะครับแต่เป็นดาวให้คุณเฉพาะคุณพิเศษนะหมายถึง ทุกการเดินทางของคุณจะมีความแคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคลาภนะจากการเดินทางนะครับหรือว่าเรื่องของทรัพย์สินมรดกใครที่เป็นเซลล์เป็นนายหน้าช่วงนี้ทำได้นะขายได้ดีนะครับสินค้าที่มีตำหนิหรือว่าทรัพย์สินมือสองนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธจะย้ายอีกครั้งนะครับ มาจนถึงวันที่ 25 เลยนะเรียกว่าชนะดวงผู้ชนะนะครับความมรณะได้อยู่กับอรินะ ใครมีสถานะเป็นเจ้าหนี้อยู่มีเกณฑ์ได้รับคืนจากลูกหนี้ครับลองติดตามลองถามดูนะครับในวันที่ 7 ถึง 25 อีกทั้งมีดวงชะตาด้านการแข่งขันพิเศษด้วยนะครับการค้าขายคุณจะเหนือกว่าคู่แข่งครับ ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพและก็หน้าที่ครับ เดือนนี้มีการย้ายราศีอยู่1ครั้งแบ่งเป็น2ช่วงเวลาครับช่วงต้นช่วงที่1ถึง14พฤษภาคมช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์ยังคงมาตรฐานที่เข้มแข็งครับอยู่ที่ตำแหน่งอุดมหาอุดนะต่อเนื่องจากช่วงปลายเดือนเมษาต้องบอกว่าเรื่องของการงานคุณดีที่สุดนะใน12ราศีเพียงแต่ อาจจะหนักนะเพราะว่าดาวมาอยู่ที่เรือนอริมีความขัดแย้งมีอุปสรรคทดสอบมีเรื่องจุกจิกกวนใจแต่คุณจะ ผ่านไปได้แล้วก็แกร่งขึ้นนะมีโอกาสก้าวแบบก้าวกระโดดนะเรื่องของงานประจำงานบริษัทมีโอกาส เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงที่สุดนะต้องบอกว่าในรอบปีนะทำให้เต็มที่นะครับเพราะว่าพระอาทิตย์ด้วยนะเป็นเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยตรงครับใครทำงานกลุ่มราชการ รัฐวิสาหกิจหรือว่าทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่ไปสัมพันธ์กับงานราชการนะคุณจะมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนเลยนะครับการทำมาค้าขายนะครับ แล้วก็ดาวพระเสาร์ครับเรื่องของการสังคมก็เดินหน้าไวขึ้นด้วยนะครับตำแหน่งเป็นเกษตรเรือนที่2ด้วยนะ งานมีโอกาสก้าวหน้าชัดเจนแล้วก็ใครทำมาค้าขายมีโอกาสได้รับคำสั่งซื้อนะครับออเดอร์ใหญ่ๆมาจากลูกค้าประจำลูกค้ารายใหญ่ด้วยนะครับช่วงนี้ดีมากๆเพื่อนร่วมงานก็สนับสนุนช่วยเหลือดีนะครับ ส่วนโชคลาภพิเศษรายได้พิเศษจากการทำงานเนี่ย ในช่วงวันที่1-7ก็มีแต่มีเบี้ยบ้ายรายทางอยู่นะครับ แล้วก็7-25มีแต่ ก็นั่นแหละครับมักจะเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่คนแบ่งบริจาคทำบุญส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เจ้าเรือนการงานของคุณจะย้ายอีกครั้งในช่วงวันที่14พฤษภาคมนะครับ ช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์จรย้ายแล้วนะครับดาวก็ยังให้คุณสูงด้วยว่าอุชาพิมุกนะอยู่ที่เรือนปัตตานี ต้องมองว่าช่วงนี้การงาน ประจำงานบริษัท ก็ถือว่างานยังคงดีนะครับมีโอกาสได้ทำงาน กับเพื่อนร่วมงานต่างเพศมากขึ้นนะแต่ทั้งนี้ต้องมองว่าดาวพระพุธก็ยังอ่อนกำลังช่วงปลายเดือนนะต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับบางที ทำงานมากขึ้นแต่การสื่อสารกับเพศตรงข้ามคุณต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับการนัดหมายเอกสารสัญญาใครทำงานด้านการเงินบัญชีตัวเลขดูให้ดีมันจะผิดพลาดแล้วกระทบเรื่องของการเงินได้นะครับ ก็แต่มองว่าการงานในช่วงปลายเดือนก็ งานมากขึ้นนะครับแต่มีโอกาสก้าวหน้าอยู่นะครับใครทำมาค้าขาย ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเพราะว่าดาวมันเล็งอย่างเงี้ยเล็งตัวคุณเองก็คืองานจะถาโถมเข้ามาค้าขายลูกค้าจะเยอะขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้าเพศตรงข้ามคุณนะครับถ้าเสนอ ขายของนะครับในช่วง 14 ถึง 20 ช่วงนี้ทำได้ดีมากๆนะครับยอดขายพุ่งเลยแต่ 21 ต้องสื่อสารกันให้ดีกับลูกค้านะครับความชัดเจนแต่ลูกค้าเข้ามาเยอะนะครับไม่ได้แปลว่าจะไม่ดีนะครับ มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการทำงานร่วมกันกับผู้หลักผู้ใหญ่นะงาน บริษัทองค์กรความก้าวหน้าก็ยังคงมีปกตินะครับเพียงแต่ในช่วง การเสนอโปรเจกต์โครงการสำคัญกับหัวหน้าเจ้านายนะช่วง 21-22 ควรเลี่ยงนะครับ จะมีอุปสรรคเยอะ 23-24 เช่นเดียวกันนะจะผิดใจกันได้นะครับอาจจะสื่อสารผิดพลาดนะครับหรือว่าไปไม่ถูกจังหวะเวลานะครับ ดวงการเงินครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับมีดาวพระพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้แล้วก็ทรัพย์สินครับ ซึ่ง ตลอดทั้งเดือนนี้ก็ย้ายมาช่วง 30 เมษายนแล้วนะครับมาครองตำแหน่งจุลจักรพระฤหัสบดียังคงเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ดาวเล็งลัคนาคุณด้วยแต่บอกการเงินนับจากวันที่ 1 พฤษภาคม จะดีขึ้นกว่าช่วงปีที่ผ่านมาด้วยนะครับมีโอกาส หยิบจับเงินก้อนเลยนะครับขยันให้เต็มที่นะครับ การหารายได้จะสัมพันธ์กันดีแบบการทำธุรกิจด้วยนะใครค้าขายกับ แฟนคนรักหรือแบบมีหุ้นส่วนนะช่วงนี้ รายได้ดีมากๆนะครับส่วนงานประจำงานบริษัทก็ยังมองว่าการเงินก็ยังคงดีต่อเนื่องครับ เพียงแต่ในเดือนนี้ต้องมองว่ามีรายจ่ายเยอะนะในช่วงวันที่ 1 ถึง 20 พฤษภาคมครับมีรายจ่ายมันเป็นรายจ่ายจุกจิกกวนใจนะรายจ่ายที่มันนอกแผนรายจ่ายฉุกเฉินนะครับที่เราไม่ได้คาดคิดระมัดระวังรวมถึง เรื่องของการเดินทางด้วยครับระมัดระวังนิดหนึ่งครับแล้วก็รายจ่ายเนี่ยในช่วง 21 พฤษภาคมเป็นต้นไปกลับมาดีขึ้นแล้วนะครับก็มาฟื้นขึ้นแล้ว ก็วางแผนให้ดีครับรายได้ดีอยู่แล้วรายจ่ายช่วงต้นเดือนระมัดระวังครับ ส่วนโชคลาภการเงินการลงทุนต้องบอกว่าในช่วง ตลอดเดือนนี้ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังรัดเข็มขัดให้ดีครับใครเป็นนักลงทุนนักเทรดนักซื้อขายแลกเปลี่ยนช่วงที่1-7 พอทำได้อยู่แต่ช่วงที่8-25 เนี่ย จะมีเขาเรียกว่าจังหวะอะไรไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่นะต้องมองรอบกว้างอีกครั้งนะครับแล้วก็ดูดวงบุคคลด้วยแต่ถ้ามอง ตามลัคนาราศีก็คือดูให้รอบคอบแล้วก็รอดาวย้ายจะดีกว่านะครับ25 พฤษภาคมดวงชะตาการลงทุนจะเปิดนะครับ ดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับคุณมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวโชคเรือนปัตตนิเรื่องของคู่ครองคนรัก ในเดือนนี้นะครับก็มีการย้ายราศีอยู่1ครั้งแบ่งเป็น2ช่วงเวลาครับสำหรับท่านที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว ช่วงที่1ถึง20 พฤษภาคมครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์ยังคงต้องบอกว่า มีทั้งเรื่องดีๆแล้วก็ต้องระวังนะแต่เฉพาะคุณเนี่ยเขามองว่า ใครที่มีแฟนคนรักอยู่แล้วจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจกันนะครับ ไม่ค่อยเข้าใจกันพยายามเอาชนะกันนะครับต้องสื่อสารกันให้ดีนะบางครั้งเป็นพระศุกร์หมายถึงตัวเลขนะหมายถึงการเงินหมายถึง รายจ่ายนะต้องคุยกันให้ดีครับบางครั้งความเห็นไม่ค่อยตรงกันเรื่องของอาหารการกินเนี่ยการ ใช้จ่ายในบ้านนะสื่อสารกันให้ดีแล้วก็ประคับประคองครับชาวลัคนาราศีพิจิกคุณ รู้ดวงก่อนจะได้วางแผนแล้วก็ทำได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยววันที่ 21 พฤษภาดาวก็ย้ายแล้วนะครับ ความรักจะกลับมาดีขึ้นเป็นอย่างยิ่งเป็นความรักที่สนับสนุนช่วยเหลือกันนะครับเป็นความรักที่เรียกว่าเข้าใจกันพิเศษรวมถึงดวงชะตาของแฟนของคุณเนี่ยจะหนุนนำของคุณในเรื่องของโชคลาภนะครับหรือว่าการประกอบสัมมาอาชีพโดยตรงนะครับการเงินก็จะกลับมาดีขึ้นด้วยนะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกท่านที่ยังโสดนะครับดูดาวรักใหม่ประกอบโดยรวมถือว่าเปิดแล้วนะครับนับตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ยคนโสด จะมีเสน่ห์เยอะนะครับเพียงแต่ในช่วงที่1ถึง20ยังไงซะก็ต้องรักตัวเองเป็นหลักนะครับมีคนเข้ามาพูดคุยช่วงนี้เนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันหรือว่าต้องมองว่าเขาอาจจะ มองคุณเป็นตัวเลือกนะเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้คนโสดคนรักตัวเองครับแต่นับจากวันที่ 21 พฤษภาคมเป็นต้นไปดวงชะตาถือว่าเปิดแล้วนะครับทั้งเสน่ห์ทั้งความรัก ทั้งรักใหม่นะการสร้าง หลักฐานะด้วยนะครับถือว่ามีโอกาสคนเข้ามาแล้วเนี่ยดวงชะตาค่อนข้างเสริมส่งแล้วก็หนุนนำเรื่องของ ตัวคุณเองด้วยเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะครับคนโสดเปิดใจคุยกันได้นับจาก 21 พฤษภาคมครับ ดวงโชคลาภครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับคุณมีดาวพระพุธนะเป็นดาวจุลลาภะเรื่องของโชคลาภที่ได้รับจากผู้อื่นนะครับโชคลาภแบบลาภลอยลาภฟลุกๆเดือนนี้ย้ายราศี2ครั้งแต่เราดูเป็น2ช่วงเวลานะครับของการลุ้นรางวัลนะครับ วันที่1ถึง7พฤษภาคมครับช่วงนี้ดาวพระพุธถือว่ายังอ่อนกำลังนะครับยกเข้ามาตำแหน่งนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามีโชคลาภไม่มีนะแต่มีมักจะเก็บรักษาไว้ไม่ค่อยอยู่นะถ้าได้มาก็แบ่งบริจาคทำบุญส่วนหนึ่งไว้นะครับและคุณจะเก็บรักษาโชคลาภและผลส่วนใหญ่ไว้ได้ช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับ บุตรนะเลขเกี่ยวกับลูกหรือหลานที่คุณเลี้ยงอยู่นะครับวันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของลูกคุณนะครับหรือท่านที่ยังโสดตัวคุณเองครับวันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของคุณครับหรือเลข5ครับ ต่อมาครับช่วงที่8พฤษภาคมถึงสิ้นเดือนครับ ช่วงนี้ดาวพระพุธจรย้ายราศีอีกครั้งนะครับยกเข้ามาตำแหน่งนี้เนี่ยเลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับ ลำดับเลขบัตรคิวเลขประจำตัวของคุณในการ รันลำดับอะไรก็แล้วแต่หรือเลขเกี่ยวกับการ แก้ไขปัญหาของคุณ ถ้าคิดง่ายๆก็คือเลข3ครับ ส่วนดาวที่คุณธนโชควาสนานะครับในเดือน พฤษภาคมช่วงต้นเดือนครับดาวเด่นคือดาวมฤตยูหรือเลข0แล้วก็ดาวพระอังคารหรือเลข3ครับส่วนดาวรองคือ ดาวพฤหัสบดีหรือเลข 5 ครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับช่วงนี้ ดาวให้คุณทางด้านโชควาสนาครับ ดาวเด่น คือดาวพระจันทร์หรือเลข 2 ดาวรองคือดาวพระศุกร์หรือเลข 6 แล้วก็ดาวพระอังคารหรือเลข 3 ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพิจิกต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภครับช่วงที่1ถึง7พฤษภาคมควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางสมาธิครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย19 บาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับและการทำบุญเสริมดวงช่วง8พฤษภาคมถึงสิ้นเดือนครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยญาติครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย8บาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัยถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ